ตัวของฤกษ์ดวงเนี่ยนะครับ สัญญาณครั้งแรกของการย้อนกลับเนี่ยจะเกิดขึ้นประมาณตุลาพฤศจิกาปี 68 เป็นคลิปของปีที่แล้วนะครับ วันที่ 15 เดือน 11 นะครับ ผมพูดไว้ชัดเจนว่าประมาณตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยจะมีเกณฑ์การย้อนกลับของดวงท่านนะครับ พอช่วงตุลาพฤศจิกานะครับ ท่านก็เริ่มออกมาแฉนะครับ ตามที่ตัวฤกษ์ยามดวงก็มันขึ้นตามนั้นนะครับผม องค์ประกอบที่ครบถ้วนตามหลักดวงประกอบไปด้วยข้อ 1 เอาชอช้างออกไปครับจากชื่อท่าน ข้อ 2 หาภรรยาให้ได้ ข้อ 3 กลับไปคุยกับอาจารย์วิษณุ ถ้าผมคิดว่าองค์ประกอบ 3 ข้อเนี้ยครบนะครับ พอดาวพฤหัสเสวยนักษัตรปีวอกนะ ก็มีโอกาสครับที่ท่านจะกลับมา แต่ถ้าไม่ครบองค์ประกอบโอกาสกลับมาก็จะยากมาก ตอนนั้นนะที่เราพูดกันส่วนหนึ่งก็คือท่านไปเปลี่ยนชื่อเอาชอช้างมาใส่ ซึ่งผมมองว่าคนที่เป็นระดับเจ้าพระยาขึ้นไปเนี่ยครับชื่อค่อนข้างมีผลเยอะ นั่นก็แปลว่าผมไม่เห็นความสมควรในการใส่ชอช้างเพิ่ม ข้อที่ 2 คือ ตอนนั้นมีปัญหาเรื่องข่าวภรรยาท่านนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาลูกไหน ผมก็เลยบอกว่าต้องเคลียร์เรื่องนี้ให้จบ เพราะว่าบุรุษผู้ยิ่งใหญ่นะครับ หลังบ้านต้องดีนะครับ ต้องมีภรรยาที่คอยหนุนนำโชคชะตานะครับผมสุดท้ายคือผมไม่รู้คนรอบตัวท่านว่าคือใครบ้าง แต่รู้ว่าดวงอาจารย์วิษณุหนุนดวงท่านได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดครบ 3 ข้อก็ยืนยันตามคำทำนายเดิมครับ แต่ถ้าไม่ครบก็อาจจะต้องเสี่ยงหน่อยนะครับ แล้วก็มาตามดูกันแล้วกัน อย่าลืมศึกษาธรรมะ แล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม